บ่สวัสดีพี่น้อง ลูกสะเพอเจ้ดำสิมาตำวุ้นเส้นใส่มะคอย เดี๋ยวเราสิลวกวุ้นเส้นให้นางตำเคยอยู่เว้ย <laughs> เคยกินเยอะ <laughs> ลูกเพื่อละเจ้ดำหอยโข่งต้มแล้วเรียบร้อยพริกครบอายุจากลงไปผงนัว
มันเยอะอัน
แซ่บอยู่เฮ้ยเองเบิ่งเออเทหอยลงมาเลยเฮ้ยยิบใจก็ได้บ่ให้มันมีอันพามันเลยง่ายปากมันขึ้นเออยวกแล้วก็ลาดหอยโข่งนะพี่น้องพอบ่วุ้นเส้น
เอาแล้วไหนไม่ได้แซมแถวห้องโกง
ปะเฒ่าดา
มีเข็มเหรอ
เข็มถือก็รับผิดชอบ
หาฟังทำเนียงทำเนียงบ่ค่อยรู้เรื่องพี่น้อง
แม่น้องเดือนฟังบ่รู้เรื่อง
พังไปก่อนแล้วก็เสียเจอเอง
ฟังทำเนียงบ่ค่อยรู้เรื่อง
น้ำตาลเมนูเออนี่บ่มีแต่มักเล่นพี่น้องเอ้ยเออพี่น้องเบิ่งอ่าหยาบ
เอาส้มมา
ส้มเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ
ร้านตามสั่งพี่น้องเลย
หากผู้สั่งให้ตำนี่นะท้องนั่นแหละอันอยู่เดียวนี่นะกินน้ำลาย
อืม
เออเขาไปเอาลูก
เจอแบบนี้เนาะ
อืมอืมเป็นตาสิแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยนัวเป็นนัว
อืม
น้ำจิ้ม
กินไหมเนาะ
ตำวุ้นเส้นลาดหอยโข่งนาเฮ้อ ใส่เสียนจางไปจากหนู
อยาก
โอ้ยพี่น้องแดงอองตอง เป็นตาสิแสบแท้ ทั้งแสบทั้งแสบ
อืม
ค่ะ
บอกว่านี่นะ
เออย่อย่อรถยาสิขวด อืม
โอ้
ป้าตัว
เสียงฝาสุด
ขาก จังสิจิ้มมัน
เอ้า
โทษ อือหือ หมุดจอมาเด้อพี่น้องแซ่บๆฝีมือน้องลุง
ไก่ลมนี่
มาเฮ้ยมามา มามานี่ยาถือมันมีดถืออันนี้ให้แล้วนี่ไล่ไก่ อ้าวกลางเดินแล้วนะพี่น้องเอ้ยห้องเกิดไผเกิดมันแล้วนะ
นี่ใช่ไงกิ เอาเรื่องกินในหนังใส่โลก
คนละโต
มีไงมวยคือใส่ชุดอันเก่าเท่านั้น
เอาเฮ้ย
สวัสดีพี่น้องไป มินี่นะ
เออนางแคมยาแล้ว
ห่วยเอายังมาจิ้มกินเสียสูนี่
แซ่บขนาดเอ้าบ่วงหนู
อันแรกโหน
บ่วงมือลิงเฮ้ย
แดงมันได้
<laughs> ลืม จับไม้น้ำเด้อเฮ้ยทางล่างหญ้าพุ่น
คือบอกเอา
แซ่บได้
ผักกาดขาวมากิน โย่ก็เป็นห้วยมวย
มืออยู่ผ่าน
มาเลยพี่น้อง
เออแนวนั้นแหละมันย่าน
วายใส่เอ้ยลัดลัดมาเร็ว
คันบ่มีไม้แล้วมันบ่ย่าน ดำมันไม่ดำ เอา นักแสดงเราอย่าทำเสียงดังสิ เดี๋ยวฉันไปพวกเธอหมุนอุ้ยปุ้ย
อืม
อืมลืมบ่วงพี่น้องเอ้ยหยาหยากับร้านไผ่ ห้องเกือบหนังโลดคักอันนั้นไม่เคยมาอีกตัวน่ะ
โอ้ยเห็ดจะได้เดี๋ยวนี้
มันก็ไปทางนั้นเลย
หาไม่ไม่คอยร้อย
สบายดีพี่น้อง ไม่ได้เปิดบ่
เปิด
อืมประกาศเขาอยู่ส่วนที่เรา
ไม่มีกระเว้า
กูบุใส่บ่วงก่อนมันไม่คักไก่นะ
เออเอาไม้ไม้ยา คันมันไปทางโตโตกระไหลเอา
อืมงามหมด
กล้องสิบ่นิ่งเด้อเพราะอะไรไก่นำ เพื่อให้น้องมวยกินอย่างสุขสบาย
ดังไหวแล้วห้าไหลแลนในแล้ว มีเห็นคัก
มากันเว้ย แซ่บขนาดพี่น้อง
นึกว่าตำกระปุก
กินแบบบ้านนอกบ่ต้องปูสาด
มาจ้อมากินน้ำกัน
ร้อยเอาขวดไปบีบน้ำมาเสิร์ฟหน่อยเฮ้ย รับจอกเด้อคนเก่งเอาขวดหัวเสื้อใหญ่น่ะ เอาเต็มเลยเด้อ
มาเทศไหนเห็นไร
รับจอกน้ำเด้อ แมวเพชรเอ้ย บ่กินบ่เฮ้ย
ไม่ใช่นี่ กำลังรุนเด็กบ่
ตกลงอ่ะ
ฮะ
ตกลง
ไปเท่าหนู
แพ้ไหม
เอาขวดหัวเสื้อใหญ่เด้อหาก็เอาจอกมาน้ำหาเอาเต็ม
น้ำเย็นน้ำเย็นตู้เย็นเนาะ
โดย มีน้ำเย็นบ่ เออสู้ได้สิเบิร์ดอันนี้นะมานะแม่ หยิบมาอย่าเห็ดดังกันยังว่า
มันกลืน
แซ่บบ่น้องมวย
เนาะ เห็ดมันกลืนน้ำเนาะ
สว่างเลยเมื่อกี้นี่กำลังซึมๆ
อืม ไปเจอหมออยู่
เจอ
ได้กวดบ่
บอก
ใช้จอกเฮ้ย จอกเจ้าผัดบ่เอา
อุดหนาคนน่ะ
พุดนะอะ
ปากท้องก็มีนานบ้านเนาะ
อืม
มีแต่วันพุธ
วันพุธวันเดียว
เออ จะนำไปถือวันศุกร์ก็ได้
นะ ลุง
หอยได้อยู่ทางพื้นนะมวย ขวดขึ้นมา
เปลี่ยนใหม่แล้วจ้า
ลูกมาลำไยเฮ้ยฉันบอก
ฮ่าเท่าคนเสิร์ฟน้ำ เก่งอะไรผู้
เงี้ยเงี้ยเงี้ยเราเงี้ยแล้ว
กินลิงเอา
อ้าว
เข้าเสื้อเลย
เอ้า
อยากกินเลย
ไหนไก่จี้ร้อย ไก่มันที่ตีเขาเลยทางล่างนี่
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ไก่มาสั่งสรรค์บรรยากาศให้
สองมือสามตีนกินกัน
มันมือเลย
นี่เหรอ
เผือก
เปลือกมันเวียนสอ
ทำไมท้องแปรจัง
เข้าไม่กิน เอาก็ว่า
มาอ่อนแล้วเนาะ
มาทอดชู
ห่วย ไอ้เวียน
ลำเลี้ยว ลำ มันจับกล้องไม่ร้อยกว่าจะกินเนี่ย ใช่ได้อีกบ่เนาะ ให้หนูหน่อยจับกล้องก่อน
อีเพื่อนสิลอย
โดย
มาดิปะลุง
ได้เลยบวกตัวมานี่
สวัสดีป่าลุง
กินตำนำกันเด้อ
กินตามนำกันเด้อ
ตำหยัง
น่าชวนกินทั้งหนุ่มพูนนัว
นำ หอย
ตำห้อยกระต่าย ตำห้อยขี่กระต่ายบ่ลอย
เมาตามาเอิ้นหอยกระต่ายอีหยังวะหอยกระต่ายมาเรียกว่าหอยโขง
ก็จะใส่สูงฉันก็จะใส่สูงเก่า
เห็นแต่ตอดดอก
เน้นเบิด
ถ่ายรูปมาเนี่ย
ได้เบิ่งทั่วน้อยเดียวนะเฮ้ย
โอ้สิเบิดเลยไอ้ตอดเขาว่าไงนี่
เนาะ มามาสู้มา กูเลยถ่าสู้มาจะเสือกูเข้าไป
ให้กินน้ำแหน่ จะกินหอยดอก
สบายดีป่ะลุง
ก็ได้ว่าอิ่มเลย ก็ได้ว่าพากันอิ่มแหละซะดอกติวเต่าติวเต่า
ยังยัง ยังทันได้อิ่ม มาชิมหอยซื่อ
เงินนี่ก่อน
อันผ่านเยอะ ผ่านเหรอ
ทันบ่เฮ้ย
เอามาดีกว่า
คือสิกินแซ่บนัวเนาะบัดนี้เนาะ
บ่ วันรวนเลยวันกินนี่น้องมวยน้องเอ้ยน้องอันเดือนนี่
เฮ้ยยังอันเนี้ย
วันไหน
หอยกระต่าย
กินทุกวัน
แล้วกระต่ายมาใส่เลย
พอน้องมิ้น
อ้าว
อ้าวหอยบัดปังอีกแล้วโควิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
หอย
ไม่ใช่สัมผัสร้านก่อนเลย เจ้าไปหาพ่อเจ้าน่ะเจ้าอยู่ใกล้พ่อเจ้าอยู่ แล้วไปไปปากก่อนเจ้าอยู่ใกล้อยู่
บ่ บ่ได้กะ
อ้าว
บ่ได้กินต้นไม้อะ
เจ้าอยู่กินต้น อยู่ข้างทางต้นไม้บ่ คือไปหาพ่อซะนะ เจ้าเจ้าย่านสิ
แล้วก็บ่มาอยู่น้ำพอดาเลย
ย่านโควิด
เอ้า คือว่าปวดจากไปหาแท้ๆแม่นบ่เขาเขาเบิ่งเขาเขาไปเบิ่งในคลิปเจ้ากอดกันน่ะระวังไหน เจ้าว่ากอดกันว่าจัก
แม่ ไปเบิ่งลูก
สิไป
หายไปบ่เดียวนี่
สิไปเบิ่งในคลิปซะนะ
โอ้ยดำ
หามตัวข่อยเด้อ
นัวหึ <laughs> จูโง่มากบัดนี้ <laughs> เลี้ยวสอดห้อยเลย
อืม อืม
เป็นไงฮะ
เอาคือว่าน้องมวยไปผากทอบขึ้นแลนฮอดพี่เจ็ดหกสองสองพี่น้อง
ยังไง
พอตัดภาพไปหาทางนี้เลยเจ็ดหกสองสอง
อย่าว่านั่นตี
เดี๋ยวว่ายันตี้เสียนสีออกข้างดัง
มันสิมาสองสองเอาตัวพันไว้ได้ใส่สอยสองสินเฮ้ยสองตอง
อืม
ต้องซื้อเข็บแล้วล่ะ
ฮะ
ไป
สองเลยสองกับสองสี่แปด
สู้ พี่น้อง น้องต้นกับน้องดำเข้ามาแล้วเสียนไปคนละที่
ว่าบ่อยากเข้าหักเออ
ยืงย่างยืงย่าง
เนาะดำ
อื
กันเข้ามานะเบิดแต่เฮง
ม กูมักทิมกินเนี่ยสวย
ฮะ
ว่าบ่อยากเข้าอยู่หักเออโอ้
แล้วบางมื้อนี้อีแม่หนึ่งขาวสามหัวเลย
เซ็ตผู้
ติ๋วปันติ๋วเข้า
เหลือแต่ตอนมักห่อให้บาทนี่พี่น้องเอ้ยอำลาพาจากนะเด้ออยู่ดีไม่แห้งมาสุขุสุคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายด
เฮงเฮงรวยรวยี
เฮงๆรวยๆเด้อโศกมานกันสุคน
สาธุ
เลขออกไก่แมลง